อะไรเอ่ย นี่ค่ะ คืออะไรคะเนี่ย หนึ่งครอบครัวค่ะ กับ baby นะคะ สอนลูกนะคะ สอนลูกหากินค่ะ แม่ coot สอนลูกหากินค่ะเพื่อนๆ ดำผอดดำผุดใหญ่เลยนะคะ น่ารักมากค่ะ So cute, so cute baby. One family here. โอ้ย only mommy here. โอ้ยตัวนู้นน่าจะเป็นพ่อนะคะ รู้ไหมคะ พ่อมันอยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนูนนะคะ พ่อมันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แบบซูมแบบใกล้มากนะคะ นางเล่นน้ำกะลูกนางนะคะ อุ้ยน่ารักอะ่ะ น่ารักมาก ฉันชอบดูชีวิตสัตว์นะคะ แบบชอบดูอะไรอย่างเงี้ย โอเคคล้ายสารคดีประมาณนี้ อุ้ยฉันเจออะไรด้วยค่ะ เพื่อนๆกลัวแมวล่ะ <laughs> ลูกชายเอาไปตั้งเป็นชื่อกลัวแมวล่ะ <laughs> นี่คือเหมียว เดินข้ามตรงนี้มานะคะ ฉันชอบดูชีวิตสัตว์ค่ะ พวกธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ชอบดูสารคดีอะไรอย่างเงี้ยละฉันคิดว่ามันน่ารักมากเลยล่ะค่ะ <laughs> เพื่อนๆคะ เอาละค่ะพอเราควรจะพอก่อนแค่นี้แล้วกันให้แม่ เอานี่ไงแม่กับพ่อมันอ่ะฉันคิดว่าตัวนั้นเป็นพ่อ นี่ไงคะพ่อมันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆเอาตอนแรกฉันไม่เห็นพ่อมันนะคะอ่ะฉันคิดว่าลูกมันหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้หนึ่งครอบครัวค่ะ one family here. โอ้ย so cute มันก็เล่นน้ำกันโชว์ใหญ่เลย ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ คือตอนแรกฉันเห็นมันอยู่ตรงด้านโน้นนะคะ มันก็สอนลูกมันดำน้ำเล่นน้ำกันใหญ่เลย แล้วก็หาของกินใต้น้ำนะคะ กินแพลงก์ตอนใต้น้ำค่ะ อ่ะฉันรู้แล้วว่ามันกินอะไร มันกินแพลงก์ตอนใต้น้ำเพื่อนๆสีก็เขียวเป็นเหมือนสาหร่ายอะค่ะ ดูลูกมันน่ารักมากนู่นว่ายไปทางโน้นน่ารักมากค่ะ มันว่ายกลับบ้านแล้วค่ะนู่นว่ายกลับรังมันนะคะ ตรงโน้น ฉันคิดว่ามันน่ารักมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือหนึ่งครอบครัวนะคะ มาสอนลูกมันหากินได้อย่างดีเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ อุ๊บ อยู่ตรงไหนคะเนี่ย ไม่ได้ โอเค อ๋อ ตรงนู้นมี3ตัวค่ะ เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นครอบครัว coot ที่น่ารักมากเลยล่ะค่ะ มันชื่อ coot นะคะ นกประเภทนี้ หรือเป็ดประเภทนี้ค่ะ